รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ดาวินชียังอยู่กับแชมป์สาวคุณเอ๋ยเช่นเคยครับและยังไม่มีทีท่าว่าจะมีใครมาปราบเธอลงได้ซึ่งคุณน็อตที่กำลังดวลรหัสกับแชมป์อยู่นั้นก็เหลือคะแนนน้อยเต็มทีเอาเป็นว่าไปชมกันต่อว่าแชมป์เอ๋ยจะปิดเกมรักษาแชมป์ไว้ได้อีกหรือไม่ครับ
5 พยางค์5 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
แฝดสายฟ้าพิมหัน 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 แฝดสายฟ้าพิมหัน
เบอร์ 9 นะครับทีมสตีลกดแล้วนะครับ
แฝดสายฟ้าพิมหัน แฝดสายฟ้าพิมหัน
มาค่ะคุณโบโยเป็นครั้งแรกที่เธอ steal ได้นะคะตอบว่าอะไรคะ5พยางค์
พายุฤดูร้อนค่ะ
พายุ ฤดูร้อน รับไป 1,000 ครับ
และรับ gift set นะคะจากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันไปด้วยนะคะ
แฝดของน้องสายฟ้านะครับลูกของคุณชมพู่นะครับก็คือน้องพายุ คิมหัน แปลว่าฤดูร้อนนะครับพายุฤดูร้อนเสียไป 2,000 ไม่เป็นไรยังเหลืออีก 14,000 เยอะเลยทีเดียว แต่คุณน็อตครับ หมดหน้าตัก
ครับ
แต่ไม่หมดโอกาส หมดหน้าตักคุณน็อตครับ
สู้ๆค่ะคุณน้อยคะ
ถูกต้องนะครับสลัดออกไปอย่าเครียดนะครับอย่าเกร็ง
นี่เช็คหน่อยเช็คหน่อย
นะครับเพราะข้อนี้ ชี้ชะตาครับว่าจะอยู่ต่อหรือไป 2,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณน็อตครับดาวินชีขอ5 พยางค์5 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์3ค่ะทีมสตีลค่ะ อย่างรวดเร็ว
5 วินาทีครับ
มาถึงจนได้ชื่ออะไรคะ
ครับนัทครับ
คุณนัทคะ5พยางค์ตอบว่า
ห่วงหน้าพะวงหลังครับ
ห่วงหน้าพะวงหลังรับไป 1,000 ครับ
ขอแจกรัวๆเลยรับไปอีกเช่นกันสำหรับดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นไปด้วยค่ะ
ถ้าดูดีๆภาพแรกไม่ใช่แหวนนะครับ
ค่ะ
ห่วงนะฮะมีรอยแก๊ปอยู่นะครับเราเรียกว่าห่วง นะฮะห่วงหน้าพระ ห่วงอยู่หน้านะฮะพระ และภาพสุดท้ายก็คือ วงหลัง ห่วงหน้าพระวงหลังออกเสียงให้ถูกห่วงหน้าพระวงหลัง ปิดจ็อบไปนะครับปิดจ็อบให้เอ๋ยด้วยนะครับผมแชมป์สมัยที่26พร้อมกับเงินสะสมอีก 12,000 บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณน็อตครับ
ครับ
วันนี้กลับไปพร้อมกับเงินสตีล
ค่ะ
5,000 บาทครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
เก็บไปอีก 12,000
ตอนนี้สะสมรวมเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยพี่
1,304,000 บาทครับ แตะ 1.3 ล้านแล้ว
ทะลุไปแล้วอ่ะ
ทะลุไปแล้ว ใกล้จะทำลายสถิติคุณโจ้แล้ว
โอ้โห
สำหรับการเก็บเงินรางวัล
เอ๋ยคิดว่าจะทะลุทำลายสถิติของแชมป์โจ้ได้ไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหรอตอนนี้ดูแรงเธอยังไม่ตกยังยิ้มแบบ เหมือนไม่มีความล้าเลยอะล้าบ้างไหมถามจริง
ล้าค่ะแต่ไม่แสดงออก
<laughs> เอาล่ะ
ยังมีอารมณ์เล่นตัวเองได้ก็ถือว่ายังไปต่อได้อีกเยอะ
ถ้ายังมีแรงแบบนี้ไม่รอช้าละกันส่งนะคะคนจากหมู่บ้านสตีลคนต่อไปด้วยการแรนดอมกันเลยค่ะ
เบอร์ 7 ครับ
เบอร์ 7 ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะแนะนำตัวเลย
ค่ะ ชื่อบูมบูมค่ะ
บูมบูมเมื่อกี้ได้เก็บ steal ไปบ้างยังคะ
กดได้แต่ไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงนะแต่ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วบูมบูมพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ไปบูมกันเลยค่ะขอเสียงให้บูมบูมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูมีความตื่นเต้นบ้างครับคุณบูมบูมครับ
มากค่ะ
มากนะครับเรามาคุยกันก่อนครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณบูมบูมครับ
เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยค่ะ
อะไรคะ
เธอดูหายใจแรงมากเลยนะครับผม
ดูตื่นเต้นจริงๆดูตื่นเต้นมากๆ
ตื่นเต้นจริงๆแล้วยังไม่ได้สตีลมาเลย
ตื่นเต้นมากเลย กดแล้วแต่ว่าไม่ถึงค่ะ
กดแล้วแต่ว่าไปไม่ถึง
ใช่
วันนี้รู้สึกว่าดูเทรนด์ของ รหัสของเราทั้งเสียงและภาพยากไหมฮะสำหรับคุณบูมบูม
ยากนะคะ
ยากอยู่แต่ลงมาแล้วเราต้องสู้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความไม่นิ่ง โอเค เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อส่วนน้องเอ๋ยเองนะครับตอนนี้26สมัยเข้าไปแล้วเงินรางวัลก็แตะ1.3 ล้านไปแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าในรอบนี้เธอจะไปต่อนะครับสู่สมัยที่27ได้หรือไม่และจะเก็บเงินไปอีกเท่าไหร่
ค่ะ
Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ถ่ายโอนค่ะ
ถ่ายโอนถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นการถ่ายคุณโออนุชิตนะฮะถ่ายโอใส่นอนหนูจากภาพที่2เข้าไปเป็นถ่ายโอน 12,000 ต่อ 8,000 ครับ ชอบคุณบุมบูมมากเพราะเอ๋ยตอบถูกหันไป
เป็นไงคะ
ครับใช่
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไปยินดีกับเขาด้วยเพราะเก่งจริง
ยินดียินดี
ยินดีกับเขาด้วย
ส่วนทางนี้ก็
ฝากตัวด้วยนะ
เช่นเคยแบบ ไม่ถึง อีกแล้ว
มีอยู่ 8,000 ครับคุณบุมบูมสู้เท่าไหร่ครับ
1,000ก่อนค่ะ
1,000 ได้เดี๋ยวนี้เลยครับผมรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลางและถ้าดึงกลับมาได้นะครับจะกลับขึ้นมาเป็น 9,000 ต่อ 11,000 รหัสต่อไปครับ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ4พยางค์ครับ4พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
มีความพยายามทำมือเป็นค้อน
2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ4พยางค์ครับ4พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
มีความพยายามทำมือเป็นค้อน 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 มีความพยายามทำมือเป็นค้อน
หมดเวลา
หมดเวลาแต่ทุกคนตรงนี้กำลังแบบทำมือเป็นค้อนจริงๆอะ
ทำมือเป็นค้อนอยู่
แต่ถอดรหัสไม่ได้
พร้อมที่จะทุบ
แต่ทำมือได้
แต่ทำไม่ได้
ค่ะ
มีความพยายามคือ
มานะ
มีความอุตสาหะ
วิริยะอุตสาหกรรม
ทำมือเป็นค้อนเราต้องทำมือยังไง
กรรม
กรรม
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม4พยางค์ดาวินชีขอคืน 2,000
นี่ไง มือค้อนที่ดิฉันรอคอย
ฮะ
เขามาเป็นรหัสเสียงเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับผมเข้ามาเป็นรหัสเสียงและต้องบอกเลยว่าเป็นความอุตสาหะของทีมงานของเราที่
โอ้โหดิฉัน ปรบมือให้ทีมงานดิฉันจริงๆนะคะ
ถอดไม่ได้สักทีเถอะ นะฮะ
พวกคุณจะครีเอทีฟกันไปถึงไหนคะเนี่ย
ครับผม อุตสาหกรรมนะฮะ รอดไปได้นะครับสำหรับดาวินชี ได้คืนมา 2,000 แต่ก็ยังไม่หมดเพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง 18,000 บน scoreboard ตรงนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง ดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เฮ้ยครับ
ความผิดค่ะ
ความผิด ถูกต้องครับ <laughs> ความผิด
คุณบุมบุมเป็นไงคะ
ความผมบอกว่าความตบปุ๊บบอกความผิดคุณยังไงวะ
ส่วนนี้กำลังจะชี้ พักมือเก็บแล้วเขาตอบได้ละอีกแล้ว
ภาพแรกคือภาพของวัวกระทิงที่กำลังขวิดอยู่ภาพที่สองคือพราหมณ์นะฮะขวิดพราหมณ์ผวนกลับความผิดนะฮะออกเสียงให้ถูกความผิด
ค่ะ ความ
13,000 ต่อ 5,000 ครับ
คุณบุมบุมตื่นเต้นอยู่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ดูออกเลย
ดูออกเลยเหรอ
Relax เริ่ม
ไม่นิ่งเลยหนู
เนี่ยเขาเขย่าอย่างเงี้ยเขาเขย่าเนี่ย
relax บ้างหรือยัง relax ขึ้นไหมครับ
นิดเดียวค่ะ
นิดเดียวเลยครับผมโอเค
นิดเดียว
ไม่เป็นไร เหลือ 5,000 ครับสู้เท่าไหร่ครับ
1,000ค่ะ
1,000 มาครับผม รวมเป็น 2,000 ตรงกลาง ดาVinci ขอ2พยางค์ครับ2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คนคนนั้นเบ้อเร่อเท่อ คนคนนั้นเบ้อเร่อเท่อ
เบอร์ 2 ค่ะทีมสตีลค่ะ
คนคนนั้นเบ้อเร่อเท่อ
บูบูครับ
เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่
บุมบุม
ถูกต้องครับผม
มาแล้วบุมบุม
คนคนนั้นเบอร์เรอเทอร์คนคนนั้นก็เขาล่ะ
เขา
นะฮะเบอร์เรอเทอร์ก็ใหญ่มากนะครับเขาใหญ่ 6,000 ต่อ 12,000 ครับ อ้าวเผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เลยนะเขามีอยู่
นี่แหละ
6,000 เรามีอยู่ 12,000 สู้เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000 ครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลางคุณบุมบูมมีแบบแอบทำหน้าผิดหวังเอ้ยนึกว่าจะมา 3,000
อย่าเลย
อย่าเลยอย่าเลย
ค่อยๆไปนะค่อยๆไป
อย่าเลย
4,000 ตรงกลางถ้าคุณบุมบูมดึงกลับไปได้อีก
สนุกเลย
ทีนี้ตีตื้นมาใกล้มาก 8,000 ต่อ 10,000 นะครับ ถ้าได้นะฮะกลับมาเป็น 8,000 ต่อ 10,000 เลยทันที
เอามาให้ได้นะคะ
ครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ2พยางค์2พยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ ภาพแรกคือ
ทอง
ทองภาพที่สองคือ
ค่ะ ประ
หลัก
เส้นประ
ค่ะ
ทองประภาพที่สามสอเสือและมอม้าเป็น
สม สม
ทองประสมคือใคร
คุณแอนค่ะ
แอนภาพสุดท้ายคือ
เขา
ดอย
ดอย
แอนดรอย
แอนดรอย
โอ้ย
Davinci ขอคืน 4,000 ครับ
โอ้ย โอ้ย
ทองประสมดอย นะฮะเอาพูดง่ายๆทองประสมดอย
คือทุกคนเนี่ยอยู่ที่ทองประสมละ
ฮะ
แต่อันสุดท้ายเนี่ยไม่เข้าใจ ก็เลยเป็น
แอนดรอยออกเสียงถูกแอนดรอย
Android โอ้
Davinci ได้กลับมาแต่ไม่เป็นไรเกมยังไปต่อ คุณเอ๋ยยังมีอยู่ 10,000 คุณบูมบูมมีอยู่ 4,000 สู้กันมาครับอัตโนมัติคนละ 2,000 ตรงกลาง ทำให้เอ๋ยเหลืออยู่ 8,000 บูมบูมเหลืออยู่ 2,000 ถ้าดึงกลับไปได้ขึ้นมา 6,000 ต่อ 8,000 แต่ถ้าเกิดหลุดไปนู่นเลย
ค่ะ
ข้อหน้าไม่มีสิทธิ์แบ่งเล่น ต้องหมดหน้าตักเพราะฉะนั้นดึงกลับมาให้ได้ครับ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
อีเหนาค่ะ
อีเหนานะครับ ถูกต้องครับ เป็น 12,000 ต่อ 2,000 แล้วนะครับภาพแรก สระอิก็อินะฮะพี่เอชยาก็คือเอและหนังสือที่หนานะฮะใส่เข้าไปอีกที
ค่ะ
กลายเป็นอีเหนา ทันที 12,000 ต่อ 2,000 ครับ
ชอบความ
2,000 ตรงนี้คุณบูมครับแบ่งเล่นหรือหมดหน้าตักครับ
แบ่งเล่นค่ะ
แบ่งเล่นนะครับมาครับ รวมกันเป็น 2,000 ตรงกลางและถ้าดึงกลับไปได้จะขึ้นมานะฮะตามอยู่ที่ 3,000 ต่อ 11,000 2,000 ตรงกลางนี้ครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
กาลาปากอส
ถูกต้องครับผม
ทำไมดูยันยานไป
ฮะ
กาลาปากอส
ปากอสนะฮะ ภาพแรกนะครับกาลานี่แหละนะฮะกาลา
ลา
ภาพที่สองปากนะฮะแต่ดันมีออ่างและสอเสือปิดท้ายก็เลยกลายเป็นปากออสอกอสนะครับกาลาปา
เกาะ
กอส รับอีก 2,000 เป็น 13,000 ต่อ 1,000 ครับ ผมเคยไปมาครับกาลาปากอสครับ
เป็นไงคะพี่
บินไปกว่าจะถึงก็ 2 วันเกือบ3 วันฮะถึงจะถึง
อู้ไม่ใช้เวลาอย่างนั้นเลย
ใช้เวลาอย่างนั้นครับ12 ชั่วโมงพัก12 ชั่วโมงบินอีก12 ชั่วโมงพักอีก12 ชั่วโมงและไปอีก12 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ต้องบอกครั้งในชีวิตนะฮะถ้าเกิดเปิดโควิดมา เก็บเงินครับแล้วไปกันดีมากๆครับ
นี่ค่ะ แชมป์เอ๋ยเรา
ฮะ
มีเงินเก็บอยู่แล้ว
มีพาครอบครัวไปกาลาปากอสนะครับ 13,000 ต่อ 1,000 หมดหน้าตักนะฮะคุณบุ๋มครับ หมดหน้าตักคุณบุ๋มบุ๋มครับ
ยังไม่หมดโอกาสนะบูมบูมสู้ๆค่ะ
2,000 ตรงกลางนี้นะครับถ้าเกิดเอ๋ยดึงกลับไปได้นะครับผมสวยงาม 14,000 เลยสำหรับนะฮะแชมป์สมัยที่ 27 ของเธอเก็บไปอีก 14,000
เยอะเลยค่ะ
แต่คุณบุ๋มบุ๋มครับเราถ้าอยากอยู่ต่อเราต้องดึงให้ได้
จัดเลยค่ะ
ดึงกลับไปเหมือนกันแล้วไปลุ้นกันต่อในข้อหน้า Davinci ขอ2พยางค์
ค่ะ
2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
คุณเอ๋ยนั้นเตรียมที่จะเก็บแชมป์ในสมัยที่ 27 แล้วเหรอครับ และจะสามารถเก็บสะสมเพิ่มได้อีก 14,000 บาทเลยหรือไม่ หรือว่าเงินกองกลางนี้จะหลุดไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านกันแน่ อย่าลืมวันจันทร์หน้ามาถอดรหัสพร้อมกัน เวลาเดิม 5 โมงเย็น